สนับสนุนโดย YLG Group โทร 022871155 และ 026775520
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนาทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณธิภาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภาคุณวิชยุทธค่ะ
เป็นไปตามที่คุณธิภาคาดนะครับว่า 1,550 ไม่น่าจะรับอยู่ แต่ว่าตอนนี้ลงมาแนวรับสำคัญอีกแนวหนึ่งแล้ว ซึ่งเมื่อวานคุณธิภาบอกว่ามันใกล้แนวรับสุดท้ายคือ 1,530 ห้ามหลุด 1,520 ที่คุณธิภาบอก วันนี้ทำยังไงดีครับคุณธิภาอยู่ในจุดวัดใจแบบนี้ รับดีหรือไม่รับดี รับก็กลัวช้อนหักเหมือนกันนะครับ
ก็แนะนำนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะยังได้เห็นการย่อต่อโดยที่จุดต่ำสุดของวันนี้เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,525 เหรียญ 1,526 เหรียญนะคะคุณวิชยุทธแต่ว่าถ้าเกิดว่านักลงทุนมีเข้ามาเริ่มซื้อบางส่วนก็จริงๆแล้วก็น่าเสี่ยงซื้อนิดนึงเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะให้ตั้งจุด cut loss เลยอย่างจุด cut loss เนี่ยค่ะก็คืออยู่ที่ระดับประมาณ 1,510 เหรียญหรือว่าถ้าจะให้ชัวร์เลยก็ หลุด 1,500 เหรียญก็ตัด cut loss เลยนะคะเพราะว่าคือโอกาสในการ cut loss เนี่ยก็ประมาณ 20 เหรียญแต่ว่าถ้ามีการ
ครับ
rebound ขึ้นมาเนี่ยเรามองด้านบนนะคะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,565 เหรียญแล้วก็ใกล้ๆ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ก็วัดใจกันว่าใครที่จะกล้าที่จะ เสี่ยงเพื่อที่จะลุ้น rebound นะคะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าอย่างตอนนี้เองเนี่ยเราถือว่าราคาทองคำเองก็ย่อตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
ถ้าดูจากสถิติถือว่าต่ำที่สุดในรอบ4 เดือนครึ่งก็คือตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็คือต่ำสุดกว่าช่วงนั้นแล้วนะคะแล้วก็ภายในเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยลงมาเกือบๆประมาณ 7% ได้จะเห็นได้ว่าเรามองว่าการย่อลงมาแบบนี้โอกาสที่จะดีดกลับก็น่าจะยังมีและอย่างตอนนี้เองกลุ่มอย่างพวกอินเดียเองก็เริ่มเข้ามาทยอยซื้อด้วยเหมือนกันก็เป็นไปได้ที่จะมีการ rebound ดีดตัวขึ้นไปแต่ว่าถึงไปเนี่ยก็ยังไม่ได้มองว่ากลับเป็นรอบขาขึ้นไปเลยนะคะก็คือเชื่อว่าในเดือนนี้ก็ยังน่าจะอยู่ใน range ของราคาอยู่น่าจะขยับไม่มากนักก็น่าจะยังอยู่ในกรอบค่ะ
ถ้าดูจากแนวโน้มแล้วนะคะก็คือตอนนี้เข้าขายที่ขายมากเกินไปเหมือนกันโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมาก็มีอย่างที่คุณธิภาบอกแต่ว่าปัจจัยแนวโน้มที่ส่งผลต่อราคาทองคำในเชิงลบก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากทางฝั่งยุโรป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือตอนนี้เองของทางยุโรปดูจะไม่ค่อยดีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาของทางกรีซเองก็ตามที่สุดท้ายเราก็ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะแล้วก็ปัญหาของประเทศอื่นๆในฝั่งยุโรปเองก็ยังค่อนข้างยากแล้วอย่างล่าสุดเองทาง IMF เองก็มองว่าเป็นไปได้ที่ทางกรีซเองอาจจะมีการออกจากยูโรก็เริ่มมีการประเมินถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีการเริ่มการวางแผนเตรียมพร้อมพวกนี้เป็นข่าวที่ออกมาค่อนข้างจะไม่ดีกับทางฝั่งยุโรปมากๆทีเดียวนะคะก็ และยิ่งตอนนี้เองค่าเงินยูโรก็อยู่ประมาณ 1.26 ซึ่งถือว่าต่ำมากแล้วนะคะคือเรามองว่าโอกาสที่ยูโรจะอ่อนค่าต่อยังมีแต่เราก็มองว่าคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทองคำถูกมองในฐานะของ risky asset คือถ้ายิ่งยูโรหลุดลงไปต่ำกว่านี้มากๆทองคำเองน่าจะสุดท้ายน่าจะโดนมองกลับมาในฐานะของ safe haven ได้ถ้าเกิดวิกฤตร้ายขึ้นมาจริงๆค่ะ
ค่ะ100 เหรียญที่ดิ่งลงมาเร็วกว่าที่คาดมาก
ครับผม
เชื่อว่ามีนักลงทุนบางส่วนนะคะไม่คิดว่าราคาทองคำจะลงมาได้แรงขนาดนี้ ติดอยู่ที่ระดับ 1,650 เยอะพอสมควรทีเดียวคำแนะนำของ YLG ทำยังไงดีคะ
แนะนำนะคะว่าอาจจะให้รอดูที่ระดับประมาณ 1,500 เหรียญว่าจะสามารถรับอยู่ไหมนะคะถ้าเกิดว่าที่ระดับนี้คือจริงๆจุดของเขาอยู่ประมาณ 1,510 แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์ก็ประมาณ 1,500 ถ้า 1,500 รับไม่อยู่เนี่ยเรามองว่าโอกาสที่จะลงต่อไปอีกประมาณ100 เหรียญยังมีนะคะแต่ว่าถ้ารับอยู่ก็น่าจะได้เห็นการดีดตัวกลับขึ้นไปซึ่งการดีดตัวกลับรอบนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆประมาณ 1,600 เหรียญค่ะ
ครับผม คุณนิพาครับวันนี้ ราคาทองที่ลงมาต่างกับ2รอบก่อนตรงที่ว่า2รอบก่อนเนี่ยมันลงมาเป็นหางยาวๆนะคุณนิพาเหมือน panic sell ลงมาแล้วก็ไล่ซื้อคืนในวันเดียวเลยแต่ว่ารอบนี้เหมือนกับมันค่อยๆลงนะครับคุณนิพาซึมลงซึมลงจนหลายคนก็กลัวเหมือนกันว่า
ค่ะ
ถ้ารับอยู่จริงกองทุนใหญ่ๆหรือว่าผู้ฝรั่งเขาจะขายทำไมในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับคุณนิพาคือ มันก็น่าเสียวเหมือนกันนะครับรอบนี้
ค่ะคือมองว่าการที่ย่อลงมาในรอบนี้จะสังเกตว่าจะเป็นลักษณะของการค่อยๆปรับตัวลดลงอย่างที่คุณวิชิตบอกก็คือวันหนึ่งเนี่ยจะปรับลดลงมาทีละ10เหรียญ10เหรียญแต่ว่าคือเรามองว่าด้วยความที่ราคาทองคำเองปรับลงมาค่อนข้างมากแล้วคือเรามองว่ารอบนี้ถึงแม้ว่าถ้าจะมีการดีดตัวกลับก็น่าจะยังอยู่ในกรอบอยู่คือถ้าไม่หลุดระดับประมาณ
ใช่ครับ
1,500 เหรียญเนี่ยเรามองว่าน่าจะเห็นราคาทองคำวิ่งอยู่ในกรอบระหว่างประมาณ 1,500 จนถึง 1,600 นี้อีกประมาณสักประมาณเดือนหนึ่งเพื่อเป็นการปรับฐานให้แรงให้แน่นก่อนที่จะดีดกลับรอบนี้การดีดกลับก็จะเป็นการดีดกลับที่แข็งแรงแต่ถ้าเรามองว่าแต่ถ้าในช่วงนี้ราคาทองคำยังไม่สามารถฟอร์มอยู่แถวๆนี้ได้สักพักหนึ่งคือยังไม่สามารถตั้งฐานใหญ่ได้คือเป็นไปได้ว่าถึงแม้จะมีการดีดกลับแต่ก็จะเป็นการดีดกลับเพื่อปรับตัวลดลงต่อ
อืม ครับ อืม
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณครับคุณนิพาครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ราคาทองคำถึงแม้ว่าช่วงที่ผ่านมานั้นจะปรับตัวลงเร็วแล้วก็แรงเกินคาดแต่ว่าทิศทางวันนี้ YLG มองว่ามีโอกาสที่จะย่อตัวลงต่อนะคะไปหาแนวรับ 1,526 ถึง 1,525 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะแต่ว่าณระดับนั้นใครที่อยากเสี่ยงลุ้นซื้อเพื่อที่จะ
ล้มไม่เบา
ลุ้นกับ rebound นะคะก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันที่แนวต้าน 1,565 ถึง 1,600 แต่ก็ต้องมีจุด stop loss นะคะรอบนี้อาจจะต้อง ถึงจุดแล้วเราก็ต้อง stop loss ทันทีเพราะว่าจุด
มีวินัย มากๆอืม
stop loss ให้ไว้ 1,510 หรือว่า 1,500 ถ้วน ถ้าหลุดระดับนั้นจริงๆอีก100 จุดอีก100 ดอลลาร์มีโอกาสที่จะได้เห็นเพราะฉะนั้นการลงทุนในช่วงนี้เสี่ยงก็ได้แต่ต้องมีวินัยในเรื่องของการลงทุนนะคะสำหรับการลงทุนในทองคำที่หลายคนบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นราคาเหวี่ยงตัวได้สุดยอดขนาดนี้
ครับ ใช่ครับ ใครว่าเป็นหลุมหลบภัย ตอนนี้หลบกันจะไม่อยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ถ้าลงหลุมไปเนี่ยลงลึกเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าระเบิดใส่หลุมหรือเปล่า อย่างที่เรียนนะครับท่านผู้ชมดูกราฟเนี่ยจริงๆ2ครั้งก่อนที่ลงมาเนี่ยเขาลงมาในวันแล้วก็ดีดกลับในวันเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาซึมลงมาทุกวันเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับย้ำอีกครั้งจุดนี้คุณนิพาบอกว่าจะวัด rebound ได้แต่อย่าลืมวินัยนะครับ downside ตรงนี้เนี่ยเห็นชัดเลยว่าจุด stop loss มันใกล้กับ downside นะครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าหลุดจริงๆก็ต้องยกเลิกขายออกไปก่อนนะเกิดไม่หลุดก็ลุ้น rebound ได้อยู่นะครับก็ลงต่อนะนี่เรายิ่งพูดยิ่งลงเลยล่าสุดลงมา 1,527.59 เหรียญต่อทรอยออนซ์ซึ่งนี่คือจุดต่ำสุด